สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆฮะที่ส่งไลน์มา ถามผมว่า พระ องค์นี้เป็นพระแท้พระปลอมหรือว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะฮะนี่ฮะมีมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆหลายคนนะที่ส่งมาให้ ครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะไปเลือกสักคนหนึ่งนี่มาดูนะของพี่มุนชูนี่ฮะนี่ฮะเขาส่งมาจำนวนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนดูนะครับนี่ฮะ มีทั้งสมเด็จมีทั้งเหรียญ แล้วก็มีทั้งพระเก่า พระใหม่มากมายหลายอย่างนะฮะ เฉพาะที่ส่งมาในล็อตนี้ก็ประมาณสักสี่สิบกว่าองค์สี่สิบถึงห้าสิบองค์นะครับ นี่ฮะ ผมก็ ตอบไม่หมด <laughs> ก็เลยมาทำเป็นคลิปเป็นคลิปแยกที่จะมา ตอบข้อสงสัยฮะนี่ฮะถ้าเพื่อนๆ อยากจะ สงสัยในพระอะไรอย่างเงี้ย ส่งส่งรูปมาให้ผมได้ฮะทางไลน์ฮะเดี๋ยวผมก็จะตอบให้ฮะถ้า เป็นจำนวนองค์สององค์นี่ก็ไม่ ผมก็จะตอบเป็น เป็นแบบตอบเป็นส่วนตัวเลยฮะแต่ไม่ได้ตอบคลิปฮะนี่ฮะเยอะมากเลยครับเพื่อนๆดูดิฮะ นี่ฮะ ตอบไม่หวัดไม่ไหวครับ <laughs> อันนี้แค่คนเดียวนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาสักองค์ฮะ องค์นี้ก็แล้วกันครับนี่ฮะองค์นี้เป็นหลวงปู่บุดาถาวโรแห่งวัดกลางชูศรีฮะที่จังหวัด สิงห์บุรีฮะนี่สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดฮะองค์นี้เป็น พระแท้นะครับ องค์นี้แท้ครับสวยมากสวยด้วยฮะเนี่ยอันนี้ด้านหลังอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ด้านหลังครับ นี่ดูครับนี่ฮะ หลวงปู่บุดาถาวโรนี่ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคฮะ ศิษย์ที่สร้างที่เรียนมาด้วยกันที่ว่าหลวงพ่อพ่อปาน เป็นแบบใกล้ชิดหลวงพ่อปานเลยก็จะมีสองคนนะก็คือสององค์คือ หลวงพ่อวัด ท่าสุงแล้วก็ หลวงปู่บุดาถาวโรนี่ฮะ หลวงพ่อปานก็จะเรียกกันว่าไอ้ฤาษีลิงดำก็ฤาษีลิงขาวอะหลวงปู่บุดานี่ก็คือฤาษีลิงขาวนะครับ นี่ฮะสวยมากครับ นี่ถัดมาอีกองค์นี่นี่นี่เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลัง ครับ เดี๋ยวดูอันนี้อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนมา ขออภัยนะจะมีเสียงหน่อยเพราะอัดอยู่ตรงข้างๆบ้านนะอันนี้อันนี้หลวงพ่อจงนี่อยู่ประมาณถ้าเถิดแท้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดูที่ค่าเบาเบ้าเนี่ยฮะเนี่ยมีค่าเบ้าครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ครับนี่ฮะ แล้วก็เนื้อเนื้อก็ถูกฮะพิมพ์ก็ถูกอันนี้เป็นหล่อโบราณนะที่เป็นปั้นหุ่นเทียนนะรูปร่างก็จะไม่ค่อยสวยมากถ้าเพื่อนๆผ่านไปเห็นนี่เฮ้ยนี่ผ้าอะไรวะนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ หายากมากฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็เลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็ เป็น หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามฮะ นี่ฮะที่จังหวัดชัยนาทฮะที่ว่ากำลังโด่งดังนี้อันนี้เหรียญ ทานท่านนะครับ นี่ฮะดูที่หูแล้วก็นี่อันนี้ด้านหลังฮะ ด้านหลังจะคล้ายๆถ้ามองเผินๆนึกจะคล้ายๆหลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแขนะฮะนี่อันนี้สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะ นี่ครับ องค์นี้ องค์นี้แท้ครับ ฟังไว้นะพี่บุญชูองค์นี้แท้นะครับสวยครับเป็นแบบแกะสด อันนี้ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามฮะถ้ามองเพื่อนๆก็จะนึกว่าเป็นหลวงพ่อผมวัดช่องแคเพราะยันด้านหลังจะคล้ายกันนะนี่ด้านด้านหูฮะ ตรงหู นี่ให้เพื่อนๆสังเกตดูฮะ ที่ตรงหูแล้วก็ตรงขอบจะไม่เป็นรอยถอดนะครับ อันนี้หลวงพ่อกวยครับ แล้วก็เลื่อนมาดู เอาองค์ไหนดีเอาองค์นี้ก็แล้วกันครับ องค์นี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดบางโพฮะ ไอ้วัดหนองโพขอไป วัดหนองโพฮะหลวงพ่อเดิมที่นครสวรรค์นะฮะ อันนี้เป็นออกวัดหนองหลวงครับพิมพ์พิมพ์นี้คอตึงออกวัดหนองหลวงนะฮะเนื้ออัลปาก้าครับเพื่อนๆดูฮะนี่อันนี้ด้านใต้ฐานปกติถ้าออกวัดหนองหลวงนี่จะมีรอยจานนะครับ รอยจานแต่อันนี้เบอร์มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่า หลวงพ่อเดิมองค์เนี้ย จากที่ผมดูนี่นะครับ เป็นการถอดพิมพ์ครับปั๊มเป็นปั๊มปั๊มฮะนี่เนี่ยนี่เพื่อนๆดูฮะ ดูดูฮะดูดูตรงคอดูตรงดูตรงศีรษะของท่านฮะเป็นจะเป็นปีกออกมาเหมือนว่าปะเป็นแบบปั๊มออกมาฮะ เป็นหล่อซิลิโคนปั๊มมาแล้วตัดแต่งออกมาออกมาไม่ดีฮะอันนี้ฮะ อันนี้เนื้ออัลปาก้าฮะ นี่ฮะแล้วก็ตัวหนังสือนะฮะมันจะเบลอไปหมดนะครับ องค์นี้พี่ชู องค์นี้ถ้าถามผมผมบอกว่าเทียมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่แน่นะฮะไปอับคนอื่นเขาอาจจะมองว่าแท้ก็ได้แต่ว่าอันองค์องค์นี้ถ้าถ้าถามผมอันนี้ปลอมครับเทียมครับ ไม่ยังไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเป็นพระถอดดูฮะเนื้ออัปปะก้า ดูฮะ ก็จะออกตื้นๆฮะสังเกตเพื่อนๆจะดูได้ทั้งทั้งจีวงจีวรดูฮะ อันนี้จะเป็นแบบเป็นพระถอดออกมา อันนี้เลื่อนมาอีกเลื่อนมาดูอีกองค์นี้ใช่หรือเปล่านี่มีพี่ชูเขาถามว่าองค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานครับ แต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ ที่ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินสร้างก็คือหลวงพ่อเปื่องฮะแห่งวัดบางคลานครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสร้างเมื่อปีหนึ่งห้าฮะ อันนี้ใต้ฐานสร้างปีหนึ่งห้าก็จะเป็นรุ่นปืนแตกฮะ ไม่ใช่เป็นรุ่นหล่อ ที่สร้าง มันจะมีเนื้อทองเหลืองฮะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะหลวงพ่อเปื่องนี้เขาจะดูกันตรง ที่ ชายฮะ แล้วก็ถัดมาอีกองค์ครับ อันนี้เมื่อกี้หลวงพ่อเปื้องเนี่ยแท้นะครับ แท้เลยฮะ แล้วก็ถัดมาอีกองค์นี่ องค์นี้เป็น สมเด็จเกศชโยครับ อันนี้ด้านหลังฮะเพื่อนๆดูครับ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าอันนี้เป็นหลวงพ่อ วัดเกศชโยนี่ก็คือเป็นพิมพ์สร้างเขื่อนฮะองค์นี้แท้ครับ เป็นพิมพ์ สร้างเขื่อนสร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าฮะ นี่ฮะ ถ้าเป็นทันของสมเด็จพุทธจารย์นี่ก็เนื้อจะย่นวันนี้ฮะเพราะว่าอันนี้พระไม่ถึงร้อยปีฮะดูดูดูจากซุ้มดูฮะยังยังไม่หดตัวเท่าไหร่ฮะนี่ฮะเพื่อนๆดูครับ อันนี้เป็นรุ่นสร้างเขื่อนฮะ ออกวัดชโย ไม่ได้ไม่ทันสมเด็จท่านนะฮะนี่ฮะด้านหลังมวลสารก็ยังเป็นผงเก่าๆมีเยอะองค์นี้รุ่นสร้างเขื่อนเนื้อสีเหลืองฮะ องค์นี้แท้ครับ เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะฮะ ครับ แล้วก็เนี่ยฮะพระจะมีมากมายหลากหลายเลยฮะ ก็ตอบไม่หวาดไม่ไหวเลยฮะก็ตอบ ได้ เท่าถ้าให้ผมพิมพ์ก็คงไม่ คง คงพิมพ์ไม่ไหวแล้วฮะเนี่ยมีทั้งสมเด็จมีทั้งอันนี้ฮะเนี่ยเพื่อนๆมาแล้วก็ มีทั้งพระ เก่าพระใหม่เนี่ยนี่อันนี้เหรียญหลวงพ่อคูณเห็นไหมเหรียญหลวงพ่อคูณ แล้วก็อันนี้เป็นปิดตา ปิดตาพ่อแก้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็บางบางองค์ก็ไม่สามารถตอบได้หรือบางองค์ก็ยังยังเช็คไม่ได้ดียังยังเช็คไม่ได้แบบไอ้นี่ฮะ ก็เลยยังไม่ ยังยังไม่ได้ตอบในวันนี้ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าหลังตัวหนังสือนี่ แล้วก็นี่อันนี้ชายโยมีสององค์สามสององค์ แล้วก็นี่นี่ เยอะไปมากนะแล้วก็ที่ผมตอบเป็นตัว หนังสือก็มีฮะตอบเป็นแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยตอบถ้าเกิดว่าเขาส่งมาองค์สององค์ตอนตอนแรกๆอ่ะเขาส่งมาองค์สององค์ผมก็ตอบฮะนี่ฮะ เนี่ยนี่ฮะเนี่ยอันนี้เขาบอกปลอมก็บอกปลอม <laughs> ขำ หัวเราะพร้อมเลยเนี่ยอันนี้บอกแท้ก็แท้หายากไปเลยไงนี่ฮะเพื่อนๆดูฮะ อันนี้ อันนี้ก็ เป็น เหรียญพุทธซ้อนนะฮะปีศูนย์เก้าแต่ว่าอันนี้ผมก็บอกเขาไปว่าเป็นแบบมันไม่ใช่อ่ะเป็นย้อนยุคน่าจะออกตอนหลัง น่าจะไม่ได้ออกปีศูนย์เก้าอ่ะ นี่ฮะ ถ้าเกิดส่งมาองค์สององค์ผมก็ตอบได้ครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยในพระองค์ไหนอะไรอย่างเงี้ย ส่งไลน์มาถามผมได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้ฮะแต่ถ้าเกิดอันนี้ถ้าเกิดว่าบางองค์ถ้าแบบ มันลึกจนแบบ มองไม่รู้มองไม่ขาดอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดผมถามเพื่อนพ้องถ้ารู้ผมก็จะตอบให้ถ้าไม่รู้ก็ผมก็จะบอกว่าไม่รู้ ครับ นี่ฮะ พระ มันก็มีมีหลากหลายฮะเพื่อนๆที่สะสมมาบางทีอาจจะ ถ้าไม่มีคนช่วยนะจะไปถามเซียนอย่างเงี้ย เซียนที่ใหญ่ๆเบอร์ต้นๆอย่างเงี้ยที่เขามีไอ ไอ ดี ไลน์อะไรให้อย่างเงี้ยแต่ว่าวันๆหนึ่งคนก็มาส่งมา สามสี่ พันข้อความอย่างเงี้ย มันก็